พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์อันประกอบด้วยอำเภอสตึก แคนดง ลำปลายมาศ หนองกี่และปะคำรวม สามพัน ครัวเรือนซึ่งต่างพร้อมใจกันถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว จังหวัดบุรีรัมย์มีราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากพายุกฤษณารวม สิบห้า อำเภอกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนสร้างความเสียหายแก่พื้นที่การเกษตรกว่า สี่พัน ไร่ถนนทางเข้าหมู่บ้าน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สายรวมถึงฝายกักเก็บน้ำขนาดเล็กในหมู่บ้านกว่า ยี่สิบ แห่ง ที่โรงเรียนบ้านปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนายการันสุภกิจวิเลขการผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดชุมพรมอบถุงยังชีพพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นปัจจุบันปริมาณน้ำลดลงจนเกือบเป็นปกติแล้วยกเว้นบางพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะอยู่